มีเรื่องหนึ่งที่น่าคิดมากเลยนะคะ ลองนึกภาพตามกันดู เราเจอพระพุทธรูปแก้วองค์หนึ่ง สวยงามมากเลย แล้วพอไปสืบประวัติดูปรากฏว่ามีอายุมากกว่า 400 ปี
โห 400 ปี
แต่ที่น่าแปลกคือท่านกลับไปประดิษฐานอยู่ในวัดที่เพิ่งสร้างมาได้100 กว่าปีเองค่ะ
อืม
คือพระพุทธรูปเก่าแก่กว่าโตวัดเองเป็นร้อยๆปีเลยนะคะ มันชวนให้สงสัยขึ้นมาทันทีเลยว่า เอ๊ะ แล้วท่านมาจากไหน แล้วมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ก่อนที่จะมีวัดด้วยซ้ำ
เป็นการเปิดเรื่องที่น่าติดตามมากเลยครับ เรื่องราวแบบนี้มักจะมีประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนซ่อนอยู่เสมอ
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน จากข้อมูลที่เราได้รับมาเกี่ยวกับวัดบ่อแก้วที่จังหวัดน่านค่ะ
ครับ ในเอกสารนี้ก็โหเล่าไว้ละเอียดมาก ตั้งแต่ประวัติความเป็นมาของวัด ตัวอาคารต่างๆ
อือฮึ
ไปจนถึงของสำคัญที่อยู่ข้างใน เป้าหมายของเราวันนี้คืออยากจะลองปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดดูนะคะ
อือฮึ
เพื่อทำความเข้าใจว่าวัดแห่งนี้มีความสำคัญยังไง ทั้งในแง่ประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม แล้วก็กับผู้คนในชุมชนด้วย ดีเลยครับ เพราะว่าวัดบ่อแก้วเนี่ยเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากเลย เราจะได้เห็นภาพการเติบโตของวัดในชุมชนท้องถิ่นแห่งหนึ่ง ที่มีพัฒนาการมาเรื่อยๆ ไม่เคยหยุดนิ่งเลย
อืม
ซึ่งร่องรอยมันก็ปรากฏอยู่ในทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่ชื่อวัดที่เคยเปลี่ยนไป หรือรูปแบบของอาคารที่สร้างขึ้นในแต่ละยุคสมัยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มปูพื้นกันก่อนเลยดีกว่า ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าวัดบ่อแก้ว ตั้งที่ตำบลบ่อแก้ว อำเภอนาหมื่น จังหวัดน่าน
ครับ
มีที่ดินของวัดอยู่ประมาณ 3 ไร่กว่าๆแล้วก็มีที่ธรณีสงฆ์อีกแปลงหนึ่ง แต่มีคำหนึ่งที่ดิฉันสะดุดตาคือคำว่าวัดราชค่ะ
อืม
พอได้ยินคำนี้จะนึกถึงพมันของชาวบ้านเลย มันใช่แบบนั้นไหมคะ คือเป็นวัดที่ชุมชนร่วมใจกันสร้างขึ้นมาเอง
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ
อ๋อ
นั่นคือหัวใจของคำว่า วัดราชเลย คือเป็นวัดที่เกิดจากพลังศรัทธาของราษฎร หรือว่าชาวบ้านในพื้นที่จริง ๆ มันจะต่างจากวัดหลวงที่พระมหากษัตริย์หรือเจ้านายทรงสร้างขึ้น
ค่ะ
การที่วัดบ่อแก้วเป็นวัดราชจึงบอกเราได้ตั้งแต่ต้นเลยว่า วัดนี้ไม่ได้เป็นแค่ศาสนสถาน แต่เป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นเหมือนสมบัติส่วนรวมของชุมชน ที่พวกเขาร่วมกันลงแรงสร้างแล้วก็ดูแลกันมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นบ้านของทุกคนในชุมชนจริง ๆ แล้วในข้อมูลก็ระบุว่าเป็นสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย อันนี้ก็คือเป็นนิกายหลักส่วนใหญ่ของไทยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มหานิกายเป็นคณะสงฆ์ที่มีจำนวนพระภิกษุแล้วก็วัดในสังกัดมากที่สุดในประเทศไทย การที่วัดบ่อแก้วสังกัดนิกายนี้ก็ถือเป็นเรื่องปกติทั่วไปในบ้านเรา
ค่ะ
แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปอีกนิด มันก็เป็นการบอกว่าวัดแห่งนี้ยืนอยู่บนสายธารความเชื่อหลักของพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทที่หยั่งรากลึกในดินแดนแถบนี้มาอย่างยาวนานครับ
ประวัติศาสตร์ของวัดนี้เข้มข้นเหมือนกันนะคะทำให้ดิฉันอยากเห็นภาพเลยว่า ตัววัดจริง ๆ หน้าตาเป็นยังไง สถาปัตยกรรมต่างๆ ที่สร้างขึ้นมาในแต่ละยุค มันพอจะบอกเล่าเรื่องราวพวกนี้ผ่านหน้าตาของมันได้บ้างไหมคะ
บอกเล่าได้เยอะเลยครับ สถาปัตยกรรมนี่เป็นเหมือนบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้เลยนะ
ในข้อมูลไล่เรียงไว้หลายอย่างเลยค่ะ แต่ที่เด่นที่สุดก็น่าจะเป็นอุโบสถหลังใหม่
ครับ
ที่บอกว่าเป็นอาคารสีขาวล้วน มีลวดลายแกะสลักปูนปั้นที่ประดับด้วยกระจกสีต่างๆ ดูแล้วน่าจะวิจิตรงดงามมากเลย
ใช่ครับ อุโบสถหลังใหม่นี้เป็นเหมือนหน้าตาของวัดในยุคปัจจุบันเลยก็ว่าได้ การสร้างอุโบสถสีขาวและประดับกระจกวิบวับแบบนี้ เป็นรูปแบบที่ได้รับความนิยมมากในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา
จริงด้วยค่ะ เห็นหลายที่เลย
ครับ มันสะท้อนถึงงานพุทธศิลป์ร่วมสมัย ที่ผสมผสานความเชื่อเข้ากับสุนทรียศาสตร์สมัยใหม่ได้อย่างลงตัว
การสร้างโบสถ์สีขาวประดับกระจกแบบนี้มันเป็นสไตล์ที่นิยมกันมากจริง ๆ นะคะ ในช่วงหลังๆ มันสะท้อนอะไรในสังคมเราบ้างไหมคะ ที่เราอยากเห็นศาสนสถานที่มีความวิจิตรตระการตาขนาดนี้
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ ส่วนหนึ่งอาจมองได้ว่ามันสะท้อนถึงความศรัทธาของคนยุคใหม่ ที่อยากจะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุด สวยงามที่สุด เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
อืม
แต่อีกมุมหนึ่ง มันก็อาจจะสะท้อนถึงการปรับตัวของวัดที่ต้องสร้างเอกลักษณ์ สร้างจุดดึงดูด
อ๋อ
เพื่อให้คนอยากเข้ามาทำบุญหรือท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมากขึ้น ซึ่งอุโบสถที่งดงามแบบนี้ก็ทำหน้าที่นั้นได้เป็นอย่างดีเลยครับ
พอเราเดินผ่านอุโบสถหลังใหม่ที่สวยงามไปแล้ว ข้อมูลบอกว่าเราจะเจอกับศาลาการเปรียญซึ่งสร้างเมื่อปีพศ 2534
ครับ
ก็จะดูเก่ากว่าหน่อย แล้วก็มีอุโบสถหลังเดิมที่สร้างตั้งแต่ปีพศ 2505 เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก มันเหมือนเรากำลังเดินย้อนเวลาในวัดไปทีละนิดเลยนะคะ
ใช่เลยครับ
จากของใหม่สุดไปหาของที่เก่าขึ้นเรื่อยๆ
ใช่เลยครับ การที่อาคารส่วนใหญ่ในวัดไม่ว่าจะเป็นอุโบสถหลังเดิมศาลาการเปรียญหรือกุฏิสงฆ์เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กที่เริ่มสร้างกันตั้งแต่ช่วงปี 2505 เป็นต้นมา มันบ่งบอกถึงยุคสมัยแห่งการสร้างความมั่นคงให้กับวัดอย่างชัดเจนเลยครับ
อ๋อ
เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านจากการใช้วัสดุแบบดั้งเดิมอย่างไม้ มาสู่วัสดุสมัยใหม่ที่คงทนถาวรกว่า เป็นยุคแห่งการพัฒนาอย่างจริงจัง
แสดงว่าก่อนหน้านั้นตัววัดอาจจะเป็นอาคารไม้มาก่อน พอมาถึงยุคนี้ก็ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนให้แข็งแรงขึ้น
เป็นไปได้สูงมากครับ
เอาละค่ะ จากเรื่องอาคาร ดิฉันว่าเรามาถึงไฮไลท์ที่เกริ่นไว้ตอนแรกกันดีกว่า
ครับผม
คือเรื่องของปูชนียวัตถุที่อยู่ข้างในวัด นอกจากพระพุทธรูปในอุโบสถและศาลาการเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวนะคะ ดิฉันเพิ่งสังเกตเห็นตัวเลขในเอกสารชัดๆอีกที วัดก่อตั้งเมื่อปีพศ 2390 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปี 1390
แต่ในข้อมูลระบุว่าพระพุทธรูปแก้วโบราณมีอายุมากกว่า 400 ปี
ครับ
เดี๋ยวนะ ถ้าคิดเลขเร็วๆ นั่นแปลว่าพระพุทธรูปองค์นี้เก่ากว่าวัดเกือบ 230 ปีเลยเหรอคะ
นั่นแหละครับ คือปมปริศนาที่น่าทึ่งที่สุดของวัดแห่งนี้เลย
โห
พระพุทธรูปองค์นี้อยู่ตรงนั้นก่อนที่ใครจะคิดสร้างวัดบ่อแก้วเสียอีก ท่านเป็นเหมือนประจักษ์พยานของประวัติศาสตร์ในพื้นที่แห่งนั้นมาอย่างยาวนาน ก่อนที่สถานที่จะถูกเรียกว่าวัดด้วยซ้ำไปครับ
โห คิดตามแล้วขนลุกเลยค่ะ มันเปลี่ยนมุมมองเราที่มีต่อวัดนี้ไปเลยนะ จากวัดชุมชนธรรมดา กลายเป็นสถานที่ที่มีของเก่าแก่ล้ำค่าขนาดนี้อยู่
ถูกต้องครับ นี่คือวัตถุที่เชื่อมโยงพื้นที่บริเวณนี้เข้ากับประวัติศาสตร์ที่ลึกและยาวนานกว่าตัววัดเสียอีก การมีอยู่ของพระพุทธรูปองค์นี้ บอกเป็นนัยสำคัญเลยว่า ชุมชนในแถบบ่อแก้วอาจจะมีความสำคัญทางศาสนา หรือเป็นที่ประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้ว
อืม
ผมเคยเจอเคสคล้ายๆกันที่ลำปางครับ เป็นพระคัมภีร์ใบลานที่เก่ากว่าตัววัดเป็นร้อยปี เรื่องราวทำนองนี้มันซ่อนอยู่ในชุมชนเล็กๆ ทั่วประเทศไทยเลยครับ รอวันที่มีคนไปค้นพบ
พอพูดถึงประวัติศาสตร์ที่ยาวนานแบบนี้แล้ว ย้อนกลับไปดูเรื่องชื่อวัดก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ
ครับ
ข้อมูลบอกว่าวัดนี้ก่อตั้งปี 2390 ก็จริง แต่เดิมทีไม่ได้ชื่อนี้ค่ะ ชื่อเดิมคือวัดศรีมาราม
ครับ แล้วต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดบ่อแก้ว ตามชื่อของหมู่บ้าน ซึ่งการเปลี่ยนชื่อวัดตามชื่อหมู่บ้านนี่ เป็นเรื่องที่พบเห็นได้บ่อยมาก
ค่ะ
และมันยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างวัดกับชุมชนให้ชัดเจนขึ้นไปอีก คือวัดไม่ได้แยกตัวออกมา แต่เป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ของชีวิตผู้คนในหมู่บ้านนั้นไปโดยปริยาย
แต่ชื่อยังไม่หมดแค่นั้น อันนี้น่าสนใจมาก ชาวบ้านยังเรียกวัดนี้ด้วยอีกชื่อหนึ่งว่า พระธาตุบ่อแก้ว
อืม
ด้วยเหตุผลที่ว่าต่อมามีพระเถระรูปหนึ่ง ได้นำพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ที่วัด
การบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนี่คือ จุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเลยนะครับ
สำคัญยังไงคะ
เพราะมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชื่อเรียก แต่มันคือการยกระดับสถานะของวัด ให้มีความศักดิ์สิทธิ์และมีความสำคัญเพิ่มขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว ในทางความเชื่อแล้ว การมีพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่ณที่ใด ที่นั่นก็เปรียบเสมือนมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ด้วยครับ
เหมือนเป็นการเปลี่ยนแบรนด์ของวัดไปเลยนะคะ
ใช่เลย
จากวัดประจำหมู่บ้านธรรมดา กลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักแสวงบุญจากที่อื่นด้วย
ใช่เลยครับ เป็นการเปลี่ยนสถานะไปเลย และยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่มายืนยันสถานะความเป็นวัดที่สมบูรณ์แบบของที่นี่อย่างเป็นทางการ
อืม
นั่นก็คือการได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พศ 2557
วิสุงคามสีมา
ครับคำว่าวิสุงคามสีมานี้ อธิบายง่าย ๆ ก็คือ การที่หลวงท่านกำหนดเขียงดานศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาโดยเฉพาะในพื้นที่ของวัด
อ๋อ
เพื่อให้พระสงฆ์ใช้ทำสังฆกรรมที่สำคัญมากๆ เช่น การบวชพระ การสวดปาติโมกข์ในโบสถ์ การได้รับวิสุงคามสีมา จึงเป็นเหมือนการรับรองสถานะของวัดอย่างเป็นทางการ ทั้งในทางศาสนาและในทางกฎหมายเลยครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ พอเห็นการพัฒนาของวัดที่ต่อเนื่องยาวนานขนาดนี้ แล้วก็ต้องนึกถึงผู้ที่มีบทบาทสำคัญที่สุดในการดูแล นั่นก็คือเจ้าอาวาสนะคะ
ครับ
ในข้อมูลก็มีรายนามของท่านอยู่ด้วย ซึ่งพอดูแล้วน่าสนใจมาก
ใช่ครับ รายนามเจ้าอาวาสนี่บอกอะไรเราได้เยอะกว่าที่คิดนะ
จากข้อมูลที่บันทึกไว้เริ่มตั้งแต่ปีพศ 2507 นะคะ รูปแรกคือพระครูสิรินันทคุณ
ครับ
ท่านดำรงตำแหน่งอยู่ 15 ปีจนถึงปี 2522 รูปต่อมานี้น่าทึ่งมากค่ะ คือพระสมุสมบูรณ์ฉันทโก
ครับผม
ท่านดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี 2523 ถึง 2556 รวมแล้ว 33 ปีเต็มเลยนะคะ
33 ปี นั่นคือช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งเลยนะ
ใช่ค่ะ
การที่วัดมีผู้นำที่อยู่ดูแลอย่างต่อเนื่องยาวนานขนาดนี้ มันสะท้อนถึงเสถียรภาพในการบริหารจัดการวัดได้เป็นอย่างดีเลยครับ การพัฒนาต่างๆ มันจะต่อเนื่องไม่สะดุด
แล้วก็มีพระอธิการธีรเมธธีรปัญโยดำรงตำแหน่งช่วงปี 2557 ถึง 2561 และรูปปัจจุบันคือพระครูพิพิธนันทสาร ตั้งแต่ปี 2562 เป็นต้นมา เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องอาคารต่างๆ ที่สร้างในยุคหลังๆ ถ้าเราเอาข้อมูลเรื่องเจ้าอาวาสมาวางเทียบกัน มันจะเห็นภาพอะไรที่ชัดขึ้นไหมคะ
โอ้ เห็นภาพชัดมากเลยครับ นี่คือรูปแบบการพัฒนาที่น่าสนใจมาก คือวัดจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือก้าวกระโดดครั้งใหญ่เมื่อมีผู้นำที่มั่นคง
อืม
อย่างในยุคของพระสมุทรสมบูรณ์ที่ท่านอยู่ยาวนานถึง 33 ปี ถ้าเราย้อนไปดูปีที่สร้างอาคารต่างๆ จะเห็นเลยว่าศาลาการเปรียญที่สร้างปี 2534 หรือศาลาบำเพ็ญกุศลที่สร้างปี 2540 ล้วนเกิดขึ้นในยุคของท่านแทบทั้งสิ้น
จริงด้วยค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันสะท้อนถึงการวางแผนระยะยาว และความสามารถในการระดมพลังศรัทธาจากชาวบ้าน เพื่อพัฒนาวัดได้อย่างต่อเนื่องครับ
โอ้โห พอเชื่อมโยงแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยค่ะว่าการพัฒนาวัดมันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่มีผู้นำที่เข้มแข็งคอยผลักดันอยู่เบื้องหลังในแต่ละยุคสมัยจริงๆ
ถูกต้องครับ แต่ละยุคสมัยของเจ้าอาวาสแต่ละรูป ก็ทิ้งมรดกแห่งการพัฒนาไว้ ให้เราเห็นเป็นรูปธรรม ผ่านอาคารเสนาสนะต่างๆ เหล่านี้นี่แหละครับ
เอาล่ะค่ะ วันนี้เราเจาะลึกเรื่องราวของวัดบ่อแก้วกันมาพอสมควรเลย พอประติดประต่อข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้ว มันทำให้เห็นว่าวัดแห่งนี้ไม่ใช่แค่วัดในชุมชนธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ แต่เป็นสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ซ้อนทับกันอยู่หลายชั้นมากๆ
ใช่เลยครับ ตั้งแต่เรื่องชื่อที่เปลี่ยนไปตามบริบทของยุคสมัย จากวัดศรีมาราม มาเป็นวัดบ่อแก้ว แล้วก็ถูกเรียกขานว่าพระธาตุบ่อแก้ว เพื่อบ่งบอกถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่มขึ้น
แล้วก็เรื่องสถาปัตยกรรมที่สะท้อนการพัฒนาที่ไม่เคยหยุดนิ่ง
ครับ
จากยุคที่อาจจะเป็นไม้ มาสู่ยุคของการสร้างความมั่นคงด้วยคอนกรีต จนมาถึงยุคปัจจุบันที่มีอุโบสถสีขาววิจิตรงดงาม และที่สำคัญที่สุดที่เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องราวทั้งหมด
ก็คือ การมีปูชนียวัตถุโบราณ
ใช่ค่ะ คือพระพุทธรูปแก้วอายุ 400 กว่าปี เป็นศูนย์รวมจิตใจของวัดและชุมชนมาอย่างยาวนาน
เรื่องราวทั้งหมดนี้แสดงให้เราเห็นว่า แม้จะเป็นวัดเล็กๆ ในชุมชนที่ห่างไกล แต่ก็สามารถเก็บงำเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ และน่าค้นหาเอาไว้ได้มากมายเลยครับ
จริงด้วยค่ะ แล้วถ้าอย่างนั้นจากทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันทิ้งท้ายอะไรไว้ให้เราได้คิดต่อบ้างคะ
ผมว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ทิ้งคำถามปลายเปิดที่น่าขบคิดและน่าค้นหาที่สุดไว้ให้เราครับ
ค่ะ
การที่พระพุทธรูปแก้วโบราณองค์นี้ซึ่งมีอายุมากกว่า 400 ปี มาประดิษฐานอยู่ในวัดที่เพิ่งจะก่อตั้งเมื่อประมาณ 180 ปีก่อน มันทำให้เกิดคำถามที่ใหญ่มากตามมาว่า
อืม
ในช่วงเวลากว่า 200 ปีที่หายไปนั้น ก่อนที่จะมีการสร้างวัดบ่อแก้วขึ้นมา พระพุทธรูปองค์นี้เดินทางมาถึงหมู่บ้านอย่างนี้ได้อย่างไร
นั่นสิคะ
ใครเป็นผู้นำท่านมา และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น ชุมชนที่เคยดูแลรักษาพระพุทธรูปองค์นี้อย่างดีมาโดยตลอด ในช่วงเวลานั้น พวกเขามีเรื่องราวเป็นมาอย่างไร นี่คือปริศนาทางประวัติศาสตร์บทใหญ่ที่ยังคงซ่อนตัวอยู่ในชุมชนเล็ก ๆ แห่งนี้ และรอคอยการค้นพบต่อไปครับ